ครับสวัสดีครับ พบกับอันท่อรถไถซิ่งเหมือนเดิมครับพี่น้อง สายซิ่งสายดันสายแรงแต่เช้าเลยครับวันนี้ ส่งงานแต่เช้าครับ อำเภอจังหารครับ สายซิ่งสายดันสายแรงทั่วไทย สั่งเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ก็ส่งงานครับชุดต่อท่อเดิมครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับปลายท่อก็จะแบนๆอย่างนี้นะครับสี่ศูนย์หนึ่งแปด สามสองหนึ่งแปด ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ ปลายแบน ใส่ง่ายครับสำหรับปลาย ท่อแบนของค่ายอันท่อรถไถซิ่งครับ ขยับเข้าไปลึกๆฮะอ่า ไม่มีหลุดครับ ใส่ง่าย ไม่เกินห้านาทีก็เสร็จครับ
แย่ตัวเดียว
ประแจตัวเดียวครับเนี่ย มาให้เลือกได้หลายแบบหลายสีครับสำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่ง สองนิ้วสองนิ้วครึ่งครับสีไหนสีงามๆสวยๆเลย ส่งถึงที่ครับวันนี้ครับ
ปวชฮอด ปวส
อ่าตัวนี้ครับประแจสองข้างครับ
เพราะว่ารู้จักนำช่างอยู่หั้นหลาย
สำหรับ
เลยออกมา
ปากแบนแน่นครับ เนี่ยเขย่ารถได้เลยแน่น ไม่ต้องเชื่อมบางท่านก็ไปเชื่อมต่อได้ครับ ให้แน่นได้กระชับได้ สำหรับสายซิ่งทั่วไทย อันนี้ถอดง่ายออกง่าย
Okay.
เบื่อแล้วก็ถอดออกได้ครับเปลี่ยนไหนได้นะฮะ สำหรับสายลั่นอยากลั่นทุ่งก็มีครับให้เลือกนะครับสำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งครับ แตกร้าวเคมฟรีครับสำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งนะฮะ สำหรับท่อนะครับ คอท่อพวกนี้ครับสั่งได้เลยที่ศูนย์หกสาม สี่ห้าหก หกสี่ห้าสองครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ครับ หน้างานช่วงนี้ก็จะออก เป็นบางวันครับ ส่งทั่วไทยครับสั่งมาได้เลยที่เพจอันท่อรถไถซิ่งนะครับ ส่งฟรีทั่วไทยเลย โซนจังหารครับวันนี้แต่เช้าเลย แพ็คคู่ครับ สองคันรวดครับวันนี้แพ็คคู่เลย นี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด รุ่นใหม่ๆครับสามสองหนึ่งแปด เอส พี สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ใส่ได้หมดนะครับ สำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งสำหรับ ชุดต่อท่อเดิม ชุดต่อท่อเดิมครับ
Okay.
ใส่เสร็จก็ใส่ฝาครอบข้างเข้าเหมือนเดิมครับ อ่านี่เข้าเหมือนเดิมก็อยู่ลักษณะนี้นะครับ ใส่ง่ายครับชุดต่อท่อเดิม วันหนองแวงอำเภอเมืองครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับวันนี้ เช้าเช้าครับส่งงานแต่เช้าครับ สำหรับสายซิ่งทั่วไทย สั่งเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้ช่องอันท่อรถไถซิ่งนะฮะ by อเล็กท่อซิ่งในช่องทางของ YouTube เพื่อทำคลิปดีๆฮะพี่น้องให้พี่น้องได้ดูนะครับ สินค้าใหม่ๆครับ เข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ สั่งสินค้าได้ในแอป Lazada Shopee สั่งได้เลยครับมีหมดแล้วสำหรับค่ายอันท่อรถไถซิ่งนะครับ ช่องทางหลายๆช่องทางหรือจะโทรสายตรงเลย ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า หก หก สี่ ห้า สอง นะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงลงนาครับช่วงลงนา ต้องมาแต่เช้าครับก่อนลงนา ทีนี้ก็ใส่ปลายท่อเลยครับ และถ่ายคลิปก็ ฟังเสียงดูนะครับทุดต่อท่อเดิม
ผู้สาวเนี่ยเดี๋ยวไอ้เราหยอกไปใช่
ครับลอง ฟังเสียงดูนะครับชุดต่อท่อเดิมนุ่มๆครับ
ให้มันเย็นไว้นะ
ควันก็จะขึ้นบนประโยชน์ต่อท่อเดิมครับควันไม่เข้าจมูกครับ ไม่เป่าฝุ่นเข้าเรานะครับ นี่สีสวยๆเลยสำหรับค่ายอันท่อไถซิ่งนะครับ สีสวยๆเลย ตั้งฉากตั้งตรงครับชุดต่อท่อเดิมสวยๆครับ สำหรับค่ายอันท่อไถซิ่งครับขอบคุณมากเลยพี่น้อง ชาวหนองแวงครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ขอบคุณครับถ้าท้ายคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามให้กับอันท่อรถไถซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ดูยูทูบเจ้า